ครับ ไปเลยครับ
นะครับ โก้
ไปเลย
เฮ้ย
ไปเลยครับ
โอ้โหซอมบี้โคตรเยอะครับ
เยอะครับเยอะเยอะ
ปักไฟบ้างเลยปักไฟเลย โอ้โหนี่มันดงซอมบี้
ไฟด้วยครับเอาไฟด้วย
นี่มันดงเหมือน
creeper นะครับ creeper creeper
เฮ้ยมัน พูดอะไรวะ
ซอมบี้ชาวบ้านก็มีครับ
ไม่เป็นไรครับผมมีขวาน
ซอมบี้ข้างหลัง
อุ้ยมันเอากูไอ้น้อง เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft EP แรกครับกับ นี่นะครับพี่ติ๊กครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
พี่ติ๊ก ซีโซนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็โหเขาได้ทำการเจริญรุ่งเรือง <coughs>
รุ่งเรืองครับรุ่งเรือง
เจริญรุ่ง นั่นแหละครับ โอ้โหเขามี
ครับครับ
ฟาร์มหมูฟาร์มแกะฟาร์มวัวเต็มเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเล่นช่วยพี่ติ๊กนะครับผม เป้าหมายของเรานะครับคือการ end เกมนี้ใช่ไหมครับพี่ติ๊ก
ใช่
เราจะไปฆ่ามังกรใช่ไหมครับพี่ติ๊ก
ใช่ครับแต่ไม่รู้ว่าน่าจะ
โหจะ
EP ที่100นะครับดูทรงแล้ว
เนี่ยผมก็คิดว่า EP ที่โอ้โหไม่หรอกพี่ติ๊ก100มันเร็วไปว่ะว่าสัก
1,000
EP 1000
โอเคครับ แก่พอดีนะครับเนี่ย
เดี๋ยวกูไปย่างเนื้อก่อน
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขุดลงไปเรื่อยๆก่อนครับ ขุดแล้วซอมบี้ครับ
ไม่ได้ครับเรา
เดี๋ยวเราดูดีๆก่อนมี creeper ไหมครับ ลงปุ๊บเราวิ่งเลยนะครับไปเลยครับ
นะครับ โก้
ไปเลย
เฮ้ย
ไปเลยครับ
โอ้โหซอมบี้โคตรเยอะครับ
เยอะครับเยอะเยอะ
ปักไฟบ้างเลยปักไฟเลย โอ้โหนี่มันดงซอมบี้
ปักไฟด้วยครับปักไฟด้วย
นี่มันดงเหมือน
creeper นะครับ creeper creeper
เฮ้ยมัน พูดอะไรวะ
ซอมบี้ชาวบ้านก็มีครับ
ไม่เป็นไรครับผมมีขวาน
ซอมบี้ข้างหลัง
อุ้ยมันเอากูไอ้น้อง
โอ้ระวังแมงมุมนะครับ เราวิ่งล่อครับ โอ้ creeper เยอะคุณป๋อง ผมว่าเดี๋ยวผมล่อ
นะครับ
creeper มาบึ้มดีกว่าด้านหลังระวัง
ได้ครับได้
ผมมีโล่อยู่
เฮ้ย skeleton ไอ้น้องไอ้เหี้ยอุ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 ้ย
มา อะไร
creeper มานี่
ผมมีโล่นะ creeper ให้ระเบิดได้นะ ป๋องระวังแมงมุมนะครับโอเค
เรียบร้อย
แมงมุมตายไปได้ ผมว่าต้องขวาน
โอ้โหกูแตก
โดนอะไรครับ
ผมโดนยิงหัวครับผมโดนลากหัวผม ฮึบฮึบกระโดดหลบเก็บของปั๊บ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 
โอเคเราช่วยกันขุดในที่แร่เหล็กนะ
นะครับได้เดี๋ยวเราทำการขุดแร่เหล็กกันยาวๆเลยนะครับช่วงนี้
ทำสคริปต์ไหมครับ
ทำอยู่แล้วครับ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย creeper เดี๋ยวเราลงไปสำรวจถ้ำที่มันลึกกว่านี้กันนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเจอหิน อะไรสักอย่าง กับเจอทอง เฮ้ย redstone ของโคตรฟู เฮ้ยเจอเพชรว่ะ โอ้ diamond
โอเคได้เพชรแล้ว level up แล้วนะครับเนี่ย
โอ้โหดมากเลยครับตอนนี้ เฮ้ยเจอเสียงผี อย่างนี้ต้องถือดาบไปก่อน
ไม่นะ
อุ้ย creeper อุ้ยเฮียเกือบตายโอ้โหเกือบตาย
เกือบไม่ได้กลับแล้วนะครับเนี่ย
กลับก่อน กลับก่อนกลับก่อนเฮียเฮียเฮีย โดน creeper 2ตัวระเบิดใส่ผมไม่ตาย
เก็บเก็บเก็บ โอเค
อ่ะอ่ะ อย่าอย่าอย่า อย่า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 
เพชรอันโตๆหวาน
อุ้ย เนี่ยได้อยู่ เจอน้ำ โลกภายนอก ฮ่าโลกภายนอก ตรงไหนวะ เฮ้ยพี่ติ๊กครับผมเจอหมู่บ้านว่ะ
ใช่หมู่บ้านผมแล้วครับ
เป็นหมู่บ้านแบบอีกฟากหนึ่งของทะเลครับคุณติ๊ก โอ้หรือเปล่าวะไม่ใช่แล้วนะครับเนี่ยผมว่านี่มันบ้านใหม่วะ
เดี๋ยวผมไปดูครับ ผมว่าถ้าข้ามน้ำทะเลไปน่าจะใช่นะผมว่า
ผมก็ว่ามันคุ้นๆอ่ะเหมือนมันใกล้ๆบ้านเราด้วยโอ้เตียงเยอะ
ยังไงผมเห็นคุณแล้ว
โอ้ โหหมู่บ้านนี้นี่เอง โอเคครับสำหรับ Minecraft คลิปนี้ครับก็ต้องจบลงไปแล้วครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อมีแรงในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับผมบ๊ายบายจ้า
ครับ